ไปว่ากันต่อครับ เดี๋ยวยกต่อไปประกาศรายการมวยของนายกหนุ่ยกันหน่อยพม่าเจอพม่าผู้พิเศษผู้ช่วยมาเจอกันกับ ทางด้านของ นกเล็กลูกนาชาอังด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ดูคู่นี้ก่อนครับยกสองครับเราจะสามยก โอ้สุดยอดครับวันนี้ สุดยอดครับแล้วมีเขียนเลยครับ เอาแยกแยกแยกเลยแยกก่อนแยกก่อน เอาเลยครับ เดี๋ยวที่ใครจะทนทานกว่าใครแล้ว ชัยสิทธิ์สามถังชัยสิทธิ์มุมแดงสามถังน้ำเงิน ดูกันเลย โอ้โหดูครับวันนี้ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆสุดยอดคุณพิเศษจริงๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โห อย่างนี้ลงไม่ลงแล้วลงไม่ลงแล้วครับท่านผู้ชมสามถัง ผู้ช่วย โอ้สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ยกสองเต็มที่เลย พอมวยเริ่มพลิกผันกันแล้วครับทีนี้ <laughs> สู้ต่อไปยังไม่ถอยเร็วๆทั้งคู่ต้องเชียร์เชียร์อยู่ <laughs> ขอเชียร์เชียร์อยู่ โอ้ดูครับมวยคู่นี้ ชัยสิทธิ์กับสามถัง <laughs> แลกกันสนุกเลย ช่วยดูเดือดมีอยู่นะครับ ช่วยดูเดือดของอบต.จุ วันนี้มอบให้มา แล้วก็ของคุณอมรวิทย์เพียรสิริปฏิวิทยา2527ช่วยดูเดือดเลยเขาจะได้เขาจะได้ นักมวยอย่าเชื่อใครอยู่ที่บนเวทีครับใครกล้าออกให้เด็ดขาดไปเลยโอ้หมดยกที่สองเสียแล้ว นี่แหละครับ นี่แหละครับ มวยไทยพันธุ์แท้ครับ สู้กันขาดใจเลยครับ สู้กันขาดใจเลยครับ <laughs> อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ที่หลังสวน